ฉลองปีใหม่กันแล้วก็เฮ็ดเวียกแหน่เด้อ ตอนนี้ป้าเปิ้ลกำลังจะฝัดข้าว ใส่กระด้งฝัดเอาเด้อนี่ อ๋อ ลืมบอกไปว่านี่คือข้าวปลูก ซื้อเขามาลีบมันเยอะ เมื่อวานฝัดได้ไป2กระสอบ ข้าวเอาซื้อเขามาทั้งหมด8กระสอบอะ อยู่ว่างๆก็เลยฝัด พอฝัดแล้วเม็ดเขาก็จะเกลี้ยงหน่อย ย้อนยุคเนาะ งัดทั้งงัด ลีบก็เอาไว้หน้าบ้านนี่แหละ ไว้ให้ไก่กิน ก็จะมีเม็ดดี เคิ่งลีบแน่ เอ้ย เคิ่งเม็ดแน่หล่นลงไป ไก่ก็มี เป็ดก็มี เดี๋ยวเขาก็มากินเองอะ ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์สองทาง เฮาได้ข้าวปลูกเม็ดสวยๆหน่อย แล้วก็ไก่ก็ได้มาเก็บกิน นี่แหละจ้า เตรียมลงไฮ่ลงนาแล้ว เกลี้ยงแน่แล้วแหละ บ่ถึงกับเกลี้ยง บ่ถึงกับว่าเกลี้ยงแบบบ่มีลีบเลยหรอก มันก็พอมีปนนิดหน่อยดีกว่าเก่า เอาละ นี่แหละเนาะเพื่อนๆ ฝัดข้าวย้อนยุค <laughs> มีกระด้งอยู่ก็ใส่เนาะ ใส่กระด้งฝัดเอา เดี๋ยวนี้น้อยคนเนาะที่จะฝัดข้าวได้อะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเทใส่กระสอบก่อน